สวัสดีครับผมมื้อนี้อยู่กับผมช่องอีสานซิตี้นะครับผมมื้อนี้ก็สิพามาชมงัวทางอำนาจเจริญนี่แหละครับผมบ้านเกิดของผมเองครับผม กะเป็นงัวลูกคอกของผมเองครับตัวนี้ กะ ลูกแรกเพิ่นได้ แยกไปแล้วเนาะครับผม นี่กะท้องลูกที่สองนะครับในท้อง แม่เพิ่นนี่กะส่งลูกดีครับได้ลูกแม่คือกันครับตัวแรกตัวนี้กะคาดว่าจะน่าสิได้ลูกแม่อยู่นะครับผม แม่เพิ่นนี่กะ ติดโบสนะครับผม สีแดงแสบตาเลยครับผม หน้าเพิ่นกะโหนกดีครับหูนี่กะเพียงปากครับพอดี นี่ครับ ติดโบสครับผม ขอบหูก็ติดโบสครับ เบิ่งลึงมันครับโอ้ยลึงลึงเพิ่นก็งามครับผม หูครับผมกินเก่งครับเบิ่งแหน่ครับ หญ้าก็เหี่ยนเบิดเลยครับเพิ่นของเพิ่นคนแต่เอาเพิ่นมา ผูกไว้ว่าหั่นนี่ครับ หญ้าเหี่ยนเบิดแล้วครับผม โอ้ยเบิ่งนะครับ ท้ายก็ใหญ่ครับผมพี่น้อง โอ้ยดากกลมดิกๆเลยครับพี่น้อง ขวัญเพิ่นก็จับดีครับขาบ่ทกบ่ถอน รับประกันตำหนิครับผมตัวนี้ รับประกันท้องนำครับผม แข้งขาใหญ่ นมก็สีเต้านะครับพี่น้อง เขาเพิ่นก็ สิยาวแน่เนาะครับแต่ว่างัวอันรับประกันครับว่าเป็นงัวลูกที่สองนะครับผม นี่นะครับผมได้สมพ่อนี่ไว้ นี่นะครับใบของเพิ่น แป๊บนึงนะครับพี่น้อง นี่นะครับใบของเพิ่น เพอร์เฟกครับผม เจ้าเพอร์เฟกนะครับผม นี่ครับวันที่ วันที่ผสมนะครับผม นี่ครับ วันที่ผสมครับพี่น้อง ตัวนี้ก็ งามแฮงครับพี่น้อง นี่ครับเบิ่งกันอ้ายผมยืนจุงนี่แหละครับผม สูงนี่ร้อยสี่สิบห้าบวกครับผมพี่น้อง ใหญ่ สุดยอดเลยครับพี่น้องตัวนี้ หางลาม ดำครับผม รับประกันท้องครับจะครบสี่เดือนวันที่ยี่สิบเจ็ดนี่แหละครับพี่น้อง ตัวนี้ก็เป็นงัวลูกคอกะบ่เปิดแพงปานใดดอกครับพี่น้องก็สิเปิดให้พี่น้องจับต้องได้นี่แหละครับผม เปิดอยู่ที่เจ็ดสิบเอ็ดนะครับพี่น้องตัวนี้เป็นราคาห้องซื่อๆนะครับพี่น้องบ่แม่นราคาขายครับผม <laughs> ก็เป็นราคาเปิดซื่อๆเนาะครับพี่น้องก็โทรมาต่อรองกันได้นะครับผมเบอร์โทรติดต่อก็ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด หก แปด หนึ่ง สอง ห้า สองเด้อครับพี่น้องถ้าพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรติดต่อมาได้เด้อเลยเด้อครับผมหรือว่ามาชมหน้าคอกก่อนก็ได้ครับผม มันก็บ่มีคอกไว้ก็เลยอยากขายออกนะครับผมตัวนี้ ฮู้ครับผม หูครับผมหูแห้งครับ กินหญ้าดีครับผมบ่ได้เลี้ยงหัวอาหารจักเทื่อเลยครับพี่น้องตัวนี้เลี้ยงแต่ห้ำกับหญ้านี่แหละครับเพิ่นกินดีดีครับ ซื้อไปบ่มีผิดหวังครับผม ซื้อไปแล้วก็เอาไปเลี้ยงนี่ก็บ่มีผิดหวังแน่นอนครับพี่น้องส่งลูกดีลูกก็แดงคือเพิ่นนี่แหละครับบ่มีด่างบ่มีหยังครับพี่น้อง ลึงจับดี เบิ่งนะครับ หูหูครับเบิ่งเนี่ยไผบายก็ได้ครับเด็กน้อยบายก็ได้ครับผม ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผม ก็สบายดีนะครับพี่น้องสวัสดีครับ